เปิดแล้ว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 
สวัสดีค่ะ วันนี้เต่ามาอีกแล้วนะคะ อันนี้คือเต่าที่พบที่บ้านนานะคะ แล้วทีนี้แม่บอกบอกว่าลูกยังไม่เคยเห็น ขอยืมเอามาบ้าน เอามาให้ดูก่อน อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเต่าหับ หับ เต่าหับนะคะ เราจะสังเกตว่ากระดองมันก็จะนูนๆนะคะ กระดองมันก็จะนูนๆ และส่วนพื้นท้องของมันเนี่ยนะคะ ตรงนี้มันก็จะพับได้ นี่ อันนี้คือหางเต่า เขาบอกบอกว่า เนี่ย กระดองตรงส่วนแผ่นล่างเนี่ยค่ะ ก็จะปิดหัวสนิทเลย ปิดท้าย กดลงไปได้สนิทเลย เขาบอกบอกว่าเดินไวมาก เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะ เต่าหับ
สี่นาทีแล้ว สี่นาทีแล้ว ออกมาแล้ว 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 เปิดแล้ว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 